ครับ ผมชื่อนายกิติพงษ์โชคกิจครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ย มาจากพระนครศรีอยุธยาครับ บ้านเกิดอยู่ที่นี่ จากการที่ได้ฟังโครงการนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอเคครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากคลิกคลิกคลิกแล้วก็คลิกอย่างเดียว ในแต่ละวันก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตประจำวันของผมเลยครับ ก็เท่ากับว่าผมได้เงินด้วยได้เรียนด้วย แล้วก็ได้ทำงานในชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยครับ ผมทำงานด้วยเรียนด้วยก็คิดว่าโครงการนี้ก็น่าจะเหมาะสมกับผมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่สนใจก็ลองติดตามดูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพิมลเพชรพลอยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเหมยค่ะ มาจากอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะก็นำมาฟังบรรยายจากบอสพันวานะคะ ได้ความรู้แล้วก็เอ่อประสบการณ์ดีๆจากบอสพันวาที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ จาก เอ่อสายงานที่ทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะทำ เอ่อมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้เป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อนางสาวนารีวันคีรีชื่อเล่นชื่อนาค่ะ มาจากนวนครค่ะทำงานอยู่นวนคร ได้มาฟังบอสธันวาพูดก็เหมือนได้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ในการที่เราจะหาเงินหรือว่าหารายได้พิเศษค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองมาฟังได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อนางสาวสุวฤกษ์เฟื่องวงศ์ชื่อเล่นชื่อป๊อป วันนี้เป็นเกียรติมากที่บอสธันวา มาอธิบายและเล่าเรื่องให้เราฟังว่าการทำงานนี้เป็นอย่างไร ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนมาจากอยุธยานะครับ อ่าหลังจากที่ได้ฟังโครงการนี้ก็คือมีความรู้มาก อยากรวยครับ <laughs> แค่นี้
ชื่อนางสาวเกวลิน ชื่อเล่นชื่อเบนซ์มาจากพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ได้มา มาร่วมโครงการของบอสธันวานะคะ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ มาฟังก็มีความสนุกดีนะคะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยเข้ามาฟังโครงการนี้นะคะ ว่ามันดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวมนวิภาราชภักดีค่ะ
แค่นี้ก็ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็จะมาบอกความรู้สึกนะคะ ที่ได้มาฟังโครงการจากบอสธันวาค่ะ รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ สามารถหารายได้ช่วยครอบครัวได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ บุญรักษา ชื่อเล่นชื่อมิ้น มาจากพระนครศรีอยุธยา วันนี้ได้มาฟังบอสธันวาพูด รู้สึกว่าดีๆมันดีมากๆเลยค่ะ เหมือนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ขอขอบคุณค่ะ